ช่างทำอะไรครับ
ติดตั้งอุปกรณ์ดึงสัญญาณโทรศัพท์ครับ ตรงนี้สัญญาณโทรศัพท์ไม่ค่อยมี
เดี๋ยวมีสัญญาณโทรศัพท์เราจะได้ไม่ต้องเข้าป่าใช่ไหม
ใช่ครับ
ยุงมันเยอะ
แหมจะโทรกันแต่ละทีนี่โอ้โห
<laughs> มีธุระแต่ละครั้งก็ นู่นเลยขึ้นดอย มันก็ไกลหน่อยเนาะฝนตกเฉอะแฉะมันก็ลำบากใช่ไหมล่ะ เราก็เลย จัดการทำเสาโทรศัพท์กันซะเลย แต่นี้ต่อไปก็สบายแล้วเนาะ นอนอยู่บ้านก็เล่นเน็ตได้นะครับ
มีใครสนใจก็ติดต่อมานะครับ ในจุดที่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์
ติดต่อได้นะครับช่าง ติดต่อได้ที่ไหนนะช่าง
ต่อได้ที่ Facebook เลยครับ
Facebook เลยใช่ไหม <laughs> สูงมันก็เหวี่ยงแล้ว ก็สูง ประมาณนี้นะครับ เรามีบันได มีขึ้นไหม
ไม่ขึ้นสักขีดเลย
หรอ จะหมุนไปทางไหนมันจะดู
ทิศทางมันอาจจะไม่ใช่ตรงนั้นก็ได้ ลอง
ลองไปหมุนใช่ไหม
หมุนกลับมาตรงนี้ดู
โอเค
ขึ้นแล้วก็หายไป
ขึ้นแล้วก็หายไป
เมื่อกี้หันมาทางหน้าบ้านเลยใช่ไหม
หมุนรอบเลย
ตอนนี้ ไอ้ก้านยาวมันอยู่ฝั่งไหน
ก้านยาว
เนี่ยเจอสัญญาณแล้วเนี่ย
ยังไม่มา จะหมุนไปทางไหนมันถึงจะขึ้นล่ะ ดี
จากที่สัญญาณไม่มีนะครับ ตอนนี้เข้าแอปธนาคารก็เข้าได้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการเติมเงินเพื่อที่จะสมัครเน็ต ก็ ใช้งานได้ครับ
ภารกิจวันนี้ก็สำเร็จใช่ไหม
สำเร็จครับ
คลื่นอาจจะไม่แรงมากเนอะแต่ว่ามันก็
ก็คือดู YouTube ได้
ดู YouTube ได้แล้วก็โทรได้
เติมเงิน 20 บาท ยืนยัน โอเค เติมเงินได้ครับ เดี๋ยวจะสมัครเน็ตแล้วก็จะทดสอบความเร็วดูนะครับว่า เน็ตได้ความเร็วเท่าไหร่ เมื่อกี้ป้าโทรมาก็คุยกันชัดเจนครับเสียง
ทีนี้ก็ติดต่อกันได้แล้วเพราะว่าทุกครั้งมีธุระ ที่ด่วนก็ ติดต่อกันไม่ได้เลย <laughs> ส่วนมาก
โอ้บางทีจะติดต่อพี่อองไปร้องเพลงจะอะไรโอ้โห
แม่ก็ เวลาจะติดต่อน้องแต่ละทีนี่จะให้ผมขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาบอกมันก็เหนื่อยเนาะพูดถึงนะ เพราะว่ามันมาไม่ถึงบางทีทางมันก็ยากนะครับ ถ้าทางมันง่ายๆเราก็ขี่ถึงเลยไม่ได้กลัวนะแต่นี่เดินเป็นกิโล ไปกลับก็2 กิโลพอดีเนาะ พอเราเดินมาก็ประมาณกิโลหนึ่ง ก็มีขึ้นเขาบ้างนิดบ้างนิดหน่อย แต่เวลากลับก็จะได้เดินลงเขาก็ไม่เท่าไหร่นะครับ แต่หนทางมันยากนะเพราะว่าถ้าฝนตกนี่ก็ มันจะ เละหน่อยนะเพราะว่าดินมันจะเหนียวมาก เดินยาก ตกลงเราทำภารกิจสำเร็จแล้วนะ วันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้ก่อนนะครับ